สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแชร์เทคนิคการเล่นเกมแต่อย่างใดครับ แต่ว่าจะมาช่วยเพื่อนๆเนี่ยแก้ปัญหาสำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วอยากจะเติมเงิน แต่ว่ามีปัญหามากมายเหลือเกินนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปดูกันตั้งแต่วิธีการสมัคร Gmail เกาหลี การยืนยันตัวตน ช่องทางการเติมเกมแบบ Step by Step เลย เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปสอนเติมเกมไปแล้วอาจจะไม่เคลียร์นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยยังเกิดข้อสงสัยและ inbox เข้ามาถามกันเยอะมาก เอาเป็นว่าวันนี้จบในคลิปนี้แน่นอนครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
อย่างที่บอกไปนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำการใช้วิธีการแบบ step by step กันเลยนะครับ ดังนั้นใครที่ทำ step ไหนเป็นอยู่แล้ว หรือว่าทำผ่านมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะข้ามไป step ถัดๆไปได้เลยนะครับ เอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็เตรียมสมาร์ทโฟนหรือว่า Emulator ของคุณให้พร้อมนะครับ จากนั้นก็เตรียม 5 แอปพลิเคชันที่โชว์อยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อย โดยขั้นตอนแรกครับเราจะทำการต่อ VPN เกาหลีกันก่อนนะครับ โดยผมเลือกใช้เป็นตัว BullVPN เพราะว่า BullVPN ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเลือกประเทศเกาหลี แล้วก็ทำการ Connect VPN ของเกาหลีได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดไฟล์จากข้างนอกมาติดตั้งให้วุ่นวายนะครับ เมื่อเราทำการเลือกประเทศเกาหลีเรียบร้อยครับ ก็ทำการกด Connect ที่ปุ่มเปิดบริเวณกลางแอปพลิเคชันครับ เมื่อทำการ Connect เสร็จแล้วเนี่ยปุ่มมันจะเปลี่ยนจากสีแดงเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าทำการเชื่อมต่อกับ VPN เกาหลีเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาสมัคร Gmail ของประเทศเกาหลีกันนะครับ อันดับแรกให้เข้ามาที่ Play Store ก่อนเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Play Store บนสมาร์ทโฟนหรือบน Emulator เนี่ยถ้าเราต่อ VPN ของเกาหลีแล้วเนี่ยหน้าตาของ Play Store เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จาก Store ที่เป็นของไทยเนี่ยก็จะเป็นของเกาหลีนะครับ จริงๆเนี่ยมันยังมีภาษาไทยอยู่แต่ว่าให้สังเกตจากตัวโฆษณานะครับ ถ้าเห็นโฆษณาเกมหรือแอปพลิเคชันเกาหลีสักหนึ่งอันเนี่ยแสดงว่าเป็น Store เกาหลีแล้วครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่มุมบนขวาครับเราเลือกเพิ่มบัญชีนะครับผมหลังจากที่มาสู่หน้านี้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มี Email เกาหลีก็ทำการสร้างบัญชีก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีแล้วก็ทำการล็อกอินไปได้เลยนะครับซึ่งวิธีการสร้าง Gmail ของเกาหลีเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับเหมือนของที่เราสร้างกันในประเทศไทยแบบปกติเลยนะครับอันดับแรกก็ทำการใส่ชื่อเข้าไปนะครับเพื่อความสมจริงเราอาจจะใส่ชื่อแบบเป็นเกาหลีสักหน่อยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการใส่วันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยครับทริคตรงนี้เนี่ยแนะนำกันนิดนึงเนาะว่าแนะนำให้ใส่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใส่อายุตรงซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่า 18 ปีเนี่ยมันมักจะบล็อกความสามารถบางอย่างนะครับอย่างเช่นการเติมเงินเป็นต้น มาถึงขั้นตอนนี้ครับ Gmail จะมี Email นะครับมาให้เราเลือกนะครับ2อันหรือว่าเราจะสร้างเองก็ได้นะครับถ้าสร้างเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกชื่อได้ตามใจชอบเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจคิดชื่อใหม่นะครับก็เลือกที่ Google เสนอมาก็ได้นะครับหลังจากที่ทำการตั้ง Email เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการใส่ password ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมขอข้ามการใส่ password ไปเนาะเพื่อป้องกันคนมองเห็น password ของผมนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็กดข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้มันก็ให้ยืนยันแล้วว่าคุณจะสร้างเมลเป็นชื่อนี้จริงๆใช่ไหมนะครับผม แล้วก็กดยืนยันไปครับ แล้วก็กดยินยอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สร้างเมลเกาหลีเสร็จแล้วครับ เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยทีเดียว มาถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Gmail ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นเกาหลีจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสมัครถูกต้องแล้วเป็นของเกาหลีนะครับ หน้า Store ของ Play Store เนี่ยก็จะเป็นเกาหลีด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีเกมและแอปพลิเคชันของเกาหลีเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สมัครผิดนะครับ มันจะไม่โชว์พวกเกมแล้วก็แอปพลิเคชันของเกาหลี แต่ว่ามันจะไปโชว์ของไทยแทนนั่นเองครับ สำหรับใครนะครับที่ผ่านขั้นตอนการสมัคร Gmail เกาหลีแล้วนะครับ เราจะไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนั่นก็คือการซื้อบัตร Google Play Gift Card นะครับเพื่อเติมเข้าไปใน Account ของ Gmail เกาหลีนั่นเองนะครับ โดยผมเนี่ยเลือกใช้เป็นเว็บไซต์ cgcthailand.com นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บแล้วเนี่ยก็กดที่บัตรเติมเกมครับ จากนั้นเนี่ยทำการเลื่อนหานะครับผมบัตร Google Play Gift Card ของประเทศเกาหลีนะครับผม โดยเขาจะเขียนเอาไว้ว่า Google Play Korea นั่นเองนะครับ เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปที่รูปบัตร Google Play Korea ได้เลย มันจะโชว์หน้า Google Play Korea แบบนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับผม เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีจำนวนเงินนะครับให้เราเติมอยู่หลากหลายจำนวนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10,000 วอน 15,000 วอน 30,000 วอน 50,000 วอน และ 100,000 วอนด้วยกันครับ โดยแต่ละใบเนี่ยมันจะมีสต็อกแตกต่างกันออกไปนะครับ บางใบที่หมดสต็อกแล้วเนี่ยเราไม่สามารถคลิกเลือกได้นะครับ ส่วนใบไหนที่ยังมีอยู่ในสต็อกเนี่ยเราสามารถกดดูได้นะครับ มันก็จะมีจำนวนโชว์อยู่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ในสต็อกกี่ใบนะครับ เมื่อเราได้บัตรที่เราต้องการแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการซื้อใช่ไหม เราก็ต้องทำการล็อกอินกับตัวเว็บไซต์ก่อนนะครับผม ซึ่งการล็อกอินเว็บไซต์เนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับ จะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้หรือผ่าน Google ก็ได้นะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นั่นเองนะครับ ผมขอเสนอวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือเป็นวิธีที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเว็บไซต์นี้เลยนะครับ นั่นก็คือการส่งของขวัญโดย True Wallet นั่นเองนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เรากลับมาที่หน้า Home ครับ จากนั้นเนี่ยกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับ เมื่อเราเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ อย่าลืมเติมเงินตามจำนวนที่ต้องการด้วยนะครับ อยากเติมเข้า CGC Thailand เท่าไหร่ก็เติมเข้า True Wallet เท่านั้นครับ จากนั้นเนี่ยเลื่อนหา Category เกมและของขวัญนะครับ เมื่อเจอแล้วเนี่ยให้เราปัดไปด้านซ้ายสุดครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่าส่งซองของขวัญครับ ถ้าเจอแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลย เมื่อมาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับผมให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการที่จะเติมเข้าเว็บไซต์ CGC Thailand ได้เลยนะครับ ประเภทของซองเลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับ และจำนวนคนที่ได้รับซองนะครับ ให้ใส่เลข 1 เท่านั้นนะครับ เมื่อเรากรอกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการสร้างซองได้เลยครับ หากขั้นตอนและจำนวนเงินของเราถูกต้องนะครับผมตัวแอปพลิเคชัน True Money Wallet เนี่ยจะทำการ gen โค้ดขึ้นมาให้เรา 1 โค้ดนะครับ ให้เราทำการ Copy โค้ดตัวนี้เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาโค้ดตัวนี้เนี่ยเข้าไปใส่ในเว็บไซต์ cgcthailand.com กันนะครับ ให้กลับมาที่เว็บไซต์ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องให้เราเติมโค้ดใช่ไหมล่ะครับ ในตอนแรกที่เรากดทิ้งเอาไว้นะครับ ให้เรากดวางโค้ดไว้ได้เลยครับ จากนั้นก็กดยืนยันการทำรายการครับ ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ มันจะขึ้นว่าสำเร็จตามภาพแบบนี้เลยครับผม เท่ากับว่าตอนนี้นะครับผมเราก็มีจำนวนเงินอยู่ใน CGC Thailand ตามที่เราทำการเติมจากตัว True Money Wallet มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการย้อนกลับไปซื้อบัตร Google Play Korea Gift Card นั่นเองนะครับ โดยวิธีการก็เหมือนเดิมครับ กดเข้าไปที่บัตรเติมเงินเกมนะครับ จากนั้นก็เลื่อนหา Google Play Korea Gift Card นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับผม พอเราเลือกจำนวนเงินที่จะเติมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการกดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ เมื่อเราทำการกดยืนยันการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยมันจะส่งไปให้ทางกล่องข้อความที่อยู่ด้านบนของเว็บไซต์นะครับผม ให้เรากดเข้าไปที่กล่องข้อความของเว็บไซต์ครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีรายการที่เราซื้อเอาไว้อยู่นะครับ ให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ รายละเอียดสินค้า เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม มันก็จะโชว์โค้ดที่เราได้รับจากการซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพียงเท่านี้เลยครับ เราก็ทำการ Copy นะครับโค้ดตัวนี้เนี่ยเพื่อเอาไปเติมใน Google Play ได้เลยครับ ซึ่งวิธีการเติมโค้ดนั้นก็ง่ายมากๆครับ ให้เรากลับมาที่ Google Play ครับ จากนั้นปัดซ้ายเพื่อดึงเมนูขึ้นมาครับ เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ จากนั้นก็กดที่เมนูแลกรหัสนะครับผม มันจะมีช่องให้ใส่โค้ดนะครับ วางโค้ดที่เราก๊อปจากเว็บ CGC เข้าไปครับ ทำการกดตกลง แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะเติมโค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็จะมีบางคนครับที่มีปัญหาเวลาที่เติมโค้ดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเด้งให้เราใส่รหัสไปรษณีย์กับเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมล่ะครับ รหัสไปรษณีย์เนี่ยใส่ของประเทศไทยได้เลยนะครับ อย่างผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็ใส่ 11140 นะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยแนะนำให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปครับ แต่ว่าตัวเลข 2 ตัวด้านหน้านะครับ ก็คือ 08 เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น 0018 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็กดโอเค เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ จริงๆเนี่ยผมตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมใส่ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมพอมันออกมาเป็นคลิปแล้วมันถึงเป็นสีดำนะครับ Google Play น่าจะบล็อกเอาไว้เพราะมันเป็นข้อมูล Privacy นะครับผม แต่ว่ารับรองเลยว่าใช้งานได้อย่างแน่นอนครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดู เมื่อเราทำการเติมเงินเข้า Google Play เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็จะทำการเติมเงินเข้าตัวเกมกันบ้างนะครับผมก็กดเข้ามาที่เกมเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เลือกเมนูเติมเงินนะครับผม แล้วเราก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมได้เลยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้เรา เติมไป 12,000 วอนนะครับเราก็จะทำการเติม 12,000 วอนเนี้ยเข้าไปในเกมด้วยนะครับผมเมื่อกดเข้ามาแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ Apple ID ในการล็อกอินนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ Gmail ที่เป็นของไทยในการล็อกอินนะครับแต่ว่าเราเติมเงินเข้าไปใน Gmail เกาหลีแล้วจะทำยังไงดีนะครับวิธีการง่ายมากๆครับผมให้เราออกมาที่หน้าเมนูหลักของตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าตัว Emulator ก่อนนะครับจากนั้นกลับมาที่ Play Store ครับกดเมนูมุมบนขวานะครับผมเลือกจัดการบัญชีในอุปกรณ์นะครับเราจะต้องทำการลบ Gmail ทั้งหมดนะครับผมนอกจาก Gmail ที่เป็นของเกาหลีนะครับเหลือ Gmail อันนั้นเอาไว้ในเครื่องนะครับแต่ว่า Gmail อื่นๆเนี่ยลบออกไปให้หมดเลยนะครับผม เมื่อเราทำการลบ Gmail ทั้งหมดออกไปแล้วเหลือเพียง Gmail ที่เป็นของเกาหลีเท่านั้นนะครับก็ให้เรากดกลับไปที่เกมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ลองกดเติมดูมันจะเด้งไปที่ Gmail อันล่าสุดที่เป็นของเกาหลีอย่างแน่นอนนะครับมันจะไม่มีทางเด้งไปที่ Email อันอื่นๆได้เพราะว่าเราลบออกจากเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับมันก็จะเด้งขึ้นเป็น Gmail ที่เราเพิ่งเติมเงินเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็กดยืนยันเพื่อเติมเงินเข้าไปได้เลยเพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับและเหรียญแมวที่เราซื้อเนี่ยมันก็จะส่งไปให้ทางจดหมายครับเดี๋ยวเราลองมากดจดหมายกันดูนะครับว่าได้รับเหรียญแมวหรือเปล่านี่ไงครับผมเรียบร้อย ก็หวังว่าหากใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วก็ทำตามทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องนะครับผมก็น่าจะสามารถเติมเกมกันได้นะครับจริงๆเนี่ยวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเพียงแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะวุ่นวายสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราทำจนชำนาญจนชินแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ทริคแล้วเราก็จะข้ามบางขั้นตอนไปได้นะครับแต่เพื่อความเข้าใจง่ายเนี่ยผมก็จะพาทำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะ inbox นะครับไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่Facebook Fanpage นะครับ CGC Thailand ได้เลยหรือว่าทิ้งปัญหาไว้ที่คอมเมนต์นี้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผม MARK BREAKER Gamer บ๊ายบายครับ